คนไทยได้เฮ เผยโฉมหน้าเกตุเกตุวลีคว้ามงกุฎ Miss Aura International คนไทยเฮทั้งประเทศไปเลยจ้างงานนี้ เมื่อล่าสุดวันนี้ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวแทนสาวไทยอย่าง เกตุ เกตุวลีพลบดี ได้รางวัลใหญ่ในการประกวดสาวงามระดับนานาชาติอย่าง Miss Aura International สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จ เป็นคนแรกของประเทศไทยในการประกวดณประเทศตุรกี โดยคำถามรอบตัดสินมีอยู่ว่า ในโลกที่ทุกคนต่างให้ความสำคัญกับสิ่งของว่าเป็นความสำเร็จ คุณจะนิยามความสุขที่แท้จริงว่าอย่างไร และจะได้รับมันมาอย่างไร เกตุเกตุวลีได้ตอบว่า ทุกคนอยากได้ไอโฟนบ้านหลังใหญ่รถสวยๆ แต่อย่าลืมความสุขในชีวิต วันที่อยู่ในบ้านคนเดียวหรือคนเดียวในรถคุณมีความสุขเหรอไม่อย่าลืมคนที่อยู่ข้างคุณ ทั้งครอบครัวภรรยาสามีนั่นแหละคือความสุขในชีวิต ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ